สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ป้องปาย พ่อลุงแม่ป้าอาวอาสู่คนสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube สู่ผู้สู่คนนะครับบ้านไกลเลื่อนเคียงสปป.ลาว เวียดนามกัมพูชากับต่างประเทศครับ คนไทยเฮาครับที่ไปมีครอบครัวอยู่ต่างประเทศ ยุโรปอเมริกา แถวเอเชียญี่ปุ่นเกาหลีครับ ตะวันออกตะวันตกครับ ที่ไปมีครอบครัว เมื่อนี้กา สิมาขอบคุณครับ ครบ พัน subscribe ผ่านพัน sub ไปแล้วครับ อยากมาขอบคุณพี่น้องครับ ที่ กดไลค์กดติดตาม มาเบิ่ง ช่องน้อยๆของอัมพรพินจิตครับ กับวินมอเตอร์ไซค์ขายกาแฟซอยแม่บ้าน การแนะนำตัวเป็นทางการครับ ชื่ออัมพรครับพินจิตตามชื่อช่องนะครับ ชื่อเหรียญชื่อพรครับ พี่พร เป็นคนสกลครับ สกลนคร จังหวัดสกลนครอีสานบ้านเฮา เกิดอยู่บ้านสางแก้ว ตำบลทรายมูลอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ แต่งงานแล้วครับมีลูกแล้ว <laughs> แม่บ้านก็อยู่ขายกาแฟอยู่ในคลิปนะครับที่เบิ่งมานะครับ แต่งงานแล้ว ยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะ มีลูกสาวผู้หนึ่งครับ เรียนอยู่ปีสี่แล้วล่ะครับมหาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติสกลนครบ้านเฮาพุ่นล่ะครับ ปีสี่แล้ว คนสกลครับ <laughs> เมื่อนี้ก็ยังมาขอบคุณนี่แหละครับขอบคุณผ่าน subscribe ไปแล้ว ผู้ติดตามพันคนนะว่าต่อไปครับ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับเด้อเพื่อนเก่าๆก็ให้กำลังใจกันไปโดนๆเพื่อนใหม่ก็ยินดีต้อนรับครับ ช่องอัมพรกับช่องบ่ใหญ่ดอกช่องน้อยๆ ให้กิจวัตรประจำวันครับวินมอเตอร์ไซค์ขายกาแฟซอยแม่บ้านครับ เป็นกำลังใจให้กับไปกันไปโดนๆ ชาว YouTube เฮา ก็ถ้า ตอบคอมเมนต์ซ่าเข้าไปเบิ่งบ้านซ่าก็ ขออภัยเด้อครับเด้อ ก็ไปไปทุกบ้านอยู่ครับผมจด ผมจดใส่กระดาษไว้อยู่ว่าผู้ใดเข้ามาติดตามผู้ใดเข้ามาเบิ่งคอมเมนต์ มา ให้กำลังใจกันครับผมก็กด ผมจะจดใส่กระดาษไว้อยู่ครับ จดจดเป็นว่าเออชื่อผู้ใดผู้ใด เข้ามาเบิ่งผมก็สิแวะไปติดตาม ช่วง ผมว่างแน่ครับ ครับบินไปแน่ก็แต่ว่างผมก็ตอบ นอกจาก บางที่อาจสิเข้าบ้าน กลับห้องไปแล้วครับ ไปใช้ Wi-Fi อยู่บ้านมันยังเร็ว ครับ ใช้ Wi-Fi อยู่บ้านมันยังเร็ว เพื่อนใหม่ก็ยินดีต้อนรับเด้อครับเด้อเพื่อนเก่าก็ให้กำลังใจกันไปโดนๆครับ ก็ ถามว่า แรงบันดาลใจ จังใดจังเฮ็ด YouTube จังเฮ็ดช่อง YouTube บ่ ผมก็บ่รู้คือกันครับ <laughs> ผม เวลาเข้าห้องผมก็สิเล่นโทรศัพท์นะเบื้องนั้นเบื้องนี้ไป ก็แล้ว YouTube เขาเจ้าเฮ็ดจังไดครับ ผมก็เลย พิมพ์เข้าไปแล้วก็ผมก็เบิ่งแล้วว่าเบิ่งวิธีการสมัครจังไดนะครับ ผมก็สมัครบ่เป็นผมก็บ่ค่อยเก่งโทรศัพท์ปานใดดอก ก็แค่เบิ่งแค่ นั่นซื่อ สมัครก็ ผมสมัครช่อง YouTube มื้อแรก วันที่สิบ สิบเจ็ด สิบเจ็ดพฤษภาครับ สิบเจ็ดพฤษภา ผมสมัคร ผมเฮ็ด อ่าสมัคร YouTube ผมเข้าไปใน YouTube ทำวิธีการสมัคร ด่วนไปได้ฮู้บ่ครับ จังสิได้จังสิสมัครได้ ชั่วโมงครึ่ง <laughs> โอ้ย เขาเจ้าให้พิมพ์นั่นพิมพ์นี่บ่ล่ะอีเมลจักอีเมลหยังอีเมลเจ้าของก็บ่รู้จัก อีเมลหยังอีเมล Gmail หยังก็บ่รู้นะครับ ฮู้อยู่ดอกว่าแต่ Gmail แต่ว่าหันจักสิเฮ็ดแนวใด จักสิเฮ็ดแนวใดจักสิเข้าแนวใด ชั่วโมงครึ่งครับ จนเมียบอกว่ายามใดสินอนผมว่าสมัคร YouTube อยู่ ชั่วโมงครึ่งครับ สมัครไปแล้วอันนี้บ่ถูก ก็ปิดไว้ ก็ไปเปิดเบิ่งอาจารย์ ขอ อนุญาตเอ่ยเอ่ยชื่อเด้อครับ อาจารย์เสกสรร ปั้น YouTube อาจารย์เสก เสกสรรแจ๋ว ไล่เล่าตลอดเลย กับครูไอ้ มันครูไอ้ครูไหนครูไหนครูไหน ครูไหนเพิ่นที่สอนตัดต่อคลิปกับ กับครูอีกสองสามคนนี่แหละครับผม อาจจะลืมชื่อเพิ่นขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ ผมก็เปิดเบิ่งอาจารย์เสกก็บอกว่าต้องเฮ็ดแบบนี้แบบนี้ผมก็ปิดอาจารย์เสกไว้ผมก็จดไว้จดไว้ชั่วโมงครึ่งครับ สมัคร YouTube ชั่วโมงครึ่ง ผมลงมือแรกวันที่สิบแปดพฤษภา สิบแปดพฤษภาปีนี้ครับ สิบแปดพฤษภา ปีนี้ละเอ่อ สองพันหกสิบสามนี่ละ เดือนนี้พฤษภาที่ผ่านมานี่ครับ เดือนแรก คนติดตาม สิบแปดคน บังคับ <laughs> เมียลูกหมู่ ผู้ใดหูจัก โทรบอกได้บอกว่าเออ เฮ็ด YouTube เด้อกดติดตามมันเด้อเฮ็ดช่องไหนเฮ็ดแบบไหนบอกเฮ็ดนี่ละ ช่อง YouTube นี่ละเออจักสิจักสิไปทางใดแต่ว่าเฮ็ด YouTube อืม ถ้าลงคลิปก็เบิ่งนำแน่ สินะครับ นั่นแหละครับเดือนแรกสิบแปดคน ก็มีพวกคนมาติดตามแน่ผมก็ ก็เลยกลับไปติดตามเขาเจ้าสีลิโตนนี่ละว่าโอ้ เดือนหนึ่งผมจะได้สิบแปดคนบ่คือสิขี้ร้ายแท้เพราะว่า ผมก็เบิ่งของผมเด้คลิปผมเนี่ย ผมเปิดวนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกแต่ผมลงซุมื้อผมไปแล่นเอกสารหม่องนั้นหม่องนี้แล้วครับถ้าเบิ่งย้อนหลังเข้าไป แล่นเอกสารผมก็สิ เบิ่งเจ้าของอยู่หั่นละ มีผู้ใดเบิ่งก็เบิ่งเจ้าของมันนี่ล่ะวะ <coughs> ก็เริ่มมีผู้ติดตามมาก็ ก็เลยก็เข้าไปติดตามเพิ่นเออไปเบิ่งคลิปเพิ่นก็เบิ่งวิธีการว่า ผู้เขาเจ้า ประสบความสำเร็จ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดอะนะครับอืมก็เข้าไปศึกษาเบิ่ง ศึกษาเบิ่ง เนาะครับ นั่นแหละครับก็จัง เริ่มมีผู้ติดตามขึ้นมาเรื่อยๆครับ แต่ก่อนงานเอกสารผมหลายผมจะจะถ่าย ผมไปเรียนงานหม่องนั่นหม่องนี้ อ่าไปหม่องนั่นหม่องนี้ นะครับหลายๆคลิปพองานเอกสารผมเริ่มซ่าผมก็มาซอยแม่บ้านขายกาแฟผมก็เลยลง คลิป ขับวินมอไซค์ขายกาแฟนะครับ นี่แหละครับ เริ่มต้น YouTube ก็เป็นจังซี่ละ ก็ฝากพี่น้องบ้านเฮาไว้เด้อครับ กดติดตาม กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป นะครับ ก็ บ่มีอย่างไรครับก็มาขอบคุณ <coughs> เพื่อนเพื่อน เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ครับที่กดติดตามให้จน ผ่าน Subscribe ไปแล้วครับผ่านด่านแรก ผ่านด่านแรกครับ ของ YouTube เพิ่น ก็เลือกด่านที่สอง สี่พัน ชั่วโมงครับ <laughs> จากย่ามใด ก็ มีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนี่แหละที่จะเป็นกำลังใจให้ จังสิได้ สี่พัน ชั่วโมงเนาะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันโดนๆ ผู้ใดใกล้สิผ่าน พัน sub ก็ แวะเข้ามาได้ครับเด้อแวะมาบ้านอัมพรมากินกาแฟบ้านอัมพร กดติดตามกดติดตามกดไลค์พร้อม กดไลค์แล้วไป <laughs> กำลังใจให้สู่คนนะครับเด้อ อัมพรยินดีต้อนรับ ก็มีแต่เพื่อนๆนี่แหละครับ ใน YouTube เขานี่แหละติดตาม จังว่าได้พัน sub ก็มื้อนี้ก็ บ่ได้มีหยังหลายก็มาอยากมาขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ที่เบิ่งช่องอัมพรพินจิตช่องน้อยๆขายกาแฟครับวินมอเตอร์ไซค์ ได้พัน sub พัน subscribe ครับ เหลือเวลาอีก หลายชั่วโมงอยู่ดอก <laughs> เดี๋ยวไปเช็คเบิ่งใน Google AdSense เพิ่นอยู่ สมัครเพิ่นไว้แล้ว แต่จักเวลาจักสิได้ชั่วโมงจักชั่วโมงดอก ตาเบิ่งก่อนเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดไป เพื่อนๆก็เฮ็ดกินข้าวกินข้าวก็ผมมักกินผักนะครับเฮ็ดกับข้าวเนี่ยโอ้ยผักนี่ สุดยอดเลยจักข้ามอเตอร์ไซค์ อยู่ต่างประเทศก็ได้เห็น ว่าพี่น้องบ้านเฮาไปอยู่ต่างประเทศ เขาเจ้าอยู่กินจังใด เป็นจังใด แต่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็เบิ่งช่อง YouTube อยู่บ้านเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา กินข้าวกินน้ำปลูกผักปลูกหญ้าอืมชีวิตขับวินมอเตอร์ไซค์เป็นจังซี่เนาะอืมอีสานบ้านเฮาเป็นจังซั่นจังซี่ ทั้งเหนือทั้งใต้เขาเจ้าเป็นแบบนี้ เหนือใต้อีสานล่ะครับ เป็นแบบนี้เฮ็ดกินแบบนี้เพิ่นก็มีกำลังใจ เห็นบ้านเฮาเฮาก็เห็นบ้านเพิ่นเออคนบ้านเฮาไปเฮ็ดงาน ไปมีครอบครัวอยู่ต่างประเทศเนาะแม่นบ่ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณอีหลีครับขอบคุณจากใจ อัมพรพินจิตครับ ที่เพื่อนๆกดติดตามให้พัน พัน subscribe ก็สิเฮ็ดต่อไปครับ <coughs> เฮ็ดต่อไป <coughs> มัน ถึงเป้าหมายนะจักย่ำได้แต่ว่าก็ขอกำลังจากเพื่อนๆเด้อครับเด้อ ส่งกำลังแรงใจให้กัน ก็ ผมจดไว้อยู่แล้วครับเด้อผู้ใด เข้ามาติดตามเข้ามาเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ผมจดใส่ใส่สมุดไว้อยู่ เดี๋ยวผมจะกลับไปติดตามเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็มาขอบคุณจากใจครับ พัน subscribe แล้วเหลือแต่ชั่วโมง ขอบคุณอะไรครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน มื้อนี้มาขอบคุณพัน subscribe เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ